โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ในคลิปนี้เราก็จะมาทำการส่องการอัปเดตประจำวันที่ แปด ตุลาคมกันนะครับ ก็จะเป็นวันพรุ่งนี้นั่นเอง เออ ได้อ่านมาคร่าวๆแล้วก็จะมีโหมดใหม่มา รวมไปถึงคุกกี้มาใหม่ถึง สอง ตัวนะครับ โคตรน่าสนใจ ฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็ไปรับชมกันเลยดีกว่านะ อ่า ตรงนี้ครับไม่มีอะไร เดี๋ยวข้ามไปเลย ไปดูที่เนื้อหาสำคัญเลย จะเป็นศึกประจันบานนะ หุบเขามังกร ศึกประจันบานเป็นคอนเทนต์ที่จัดขึ้นชั่วคราว โดยที่ผู้เล่นสามารถสร้างทีมคุกกี้จำนวนมาก เพื่อประลองความแข็งแกร่งกับฝ่ายตรงข้ามได้ เฮ้ย น่าสนุกว่ะ ในการเล่นโหมดนี้จำเป็นจะต้องสร้างทีมคุกกี้สามทีม รวมทั้งสิ้นใช้คุกกี้สิบห้าตัว โอ้โห ทีมละห้าตัวนะครับ ก็เหมือนจัดทีม arena หรือเปล่า ฮะ จำเป็นจะต้องใช้ตั๋วศึกประจันบานในการเข้าเล่น โดยจะเติมตั๋วให้ทุกระยะเวลาที่กำหนดนะครับ จะเริ่มต่อสู้ตั้งแต่ทีมที่หนึ่งและจะดำเนินต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าพลังชีวิตของเหล่าคุกกี้จะหมดลง ผู้เล่นที่มีคุกกี้รอดอยู่จนสิ้นสุดการต่อสู้ จะได้รับชัยชนะ ที่ศึกประจันบาน พลังชีวิตของเหล่าคุกกี้จะเพิ่มขึ้นในอัตราที่กำหนด และการฟื้นฟูจะลดลงในอัตราที่กำหนดเช่นกัน เมื่อชนะแล้วจะเผชิญกับทีมถัดไปของฝ่ายตรงข้าม คุกกี้แต่ละตัวจะสร้างโล่พลังชีวิตตามสัดส่วนของพลังชีวิตสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุด นาน สิบ วินาทีนะครับ และ cool time skill หรือ cool time สมบัติ และเอฟเฟกต์ buff ต่างๆจะถูก reset สามารถรับรางวัลซีซั่นตาม tier ที่ทำได้ เช่นเดียวกับ Kingdom Arena อ๋อ ก็เหมือนลุย rank เลยนะครับ คล้ายๆกันนะ เมื่อเข้าสู่ tier ที่กำหนด ข้อมูลฝ่ายตรงข้ามจะถูกปกปิดบางส่วน ตั้งแต่ tier คริสตัลสามเป็นต้นไป จะปิดหนึ่งทีมของฝ่ายตรงข้าม ตั้งแต่ tier Diamond อ่า Diamond หนึ่งเป็นต้นไป จะปกปิดสองทีมของฝ่ายตรงข้าม ตั้งแต่ tier Master สองขึ้นไป จะแสดงภาพโปรไฟล์ และชื่ออาณาจักรของฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนะครับ อ่า และแสดงพลังต่อสู้เพียงแค่เลขหน้าหนึ่งตำแหน่ง เหมือนกันเปียบ <laughs> เหมือนลุย rank เปียบ จำนวนถ้วยรางวัลเพียงเลขหน้าสองตำแหน่งเท่านั้น ก็สรุปง่ายๆเลยนะครับ เหมือนลุย rank อะแต่ว่าเป็นการลุย rank สามทีม อืม ศึกประจันบานจะเป็นคอนเทนต์ที่จัดขึ้นเป็นซีซั่น ภายในระยะเวลาที่กำหนดเท่านั้น เมื่อสิ้นสุดซีซั่น ตั๋วศึกประจันบานจะไม่หายไป และสามารถนำไปใช้ในซีซั่นถัดไปได้ ก็เหมือนกับหอคอยนะครับตรงนี้ สรุปง่ายๆเลยนะ จากที่อ่านมาเนี่ย มันจะเหมือนแบบเป็นการลุย rank แบบสามทีมนะครับ ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นก็ต้องไปรอดูวันพรุ่งนี้ แล้วเห็นได้ชัดเลยว่ามันจะมีความเหลื่อมล้ำหน่อยๆเว้ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าผู้เล่นเก่านะครับจะปั้นคุกกี้มาเยอะแล้ว มีตัวเลเวลหกสิบเยอะแล้วนะครับ จะค่อนข้างได้เปรียบมากในโหมดนี้ เพราะว่ามันใช้คุกกี้ทั้งหมดสิบห้าตัวนะครับ ส่วนผู้เล่นใหม่ผมบอกเลยว่าเล่นโหมดนี้ยากมาก เออ เพราะผู้เล่นใหม่จะปั้นคุกกี้ได้น้อยนะครับ ก็ต้องรอดูว่าอนาคตจะมีการปรับอะไรหรือเปล่า อ่ะ ข้ามไป ต่อมาก็จะเป็นการเพิ่มคุกกี้รสหม่าล่านะครับ อันนี้เป็นไฮไลท์เลย ระดับ epic เป็นสายจู่โจม เออ มันเป็นบ้าอะไรกับแนวหน้าวะ อยากจะรู้ครับ จี เอ็ม คุณเป็นบ้าอะไรกับแนวหน้า ล่าสุดอะไรนะ ราสเบอร์รี่ โฮลี่เบอร์รี่ กระต่าย แนวหน้ามารัวๆเลย เอาอันนี้มาอีกตัวอีก เออ โคตรเศร้า มาดู skill ดีกว่า ลูกตุ้มหมาล่ารสร้อนแรง รายละเอียด skill ใช้ลูกตุ้มฟาดอย่างรุนแรงจนพื้นแยกออกจากกัน เพื่อสร้างความเสียหายในบริเวณที่กำหนด ศัตรูที่โดนลาวาหมาล่าที่ไหลออกมาจากรอยแยก จะได้รับ buff เผาไหม้ที่ทำให้เกิดความเสียหายอย่างต่อเนื่องนะครับ นอกจากนี้เพื่อนคุกกี้สองตัวที่มีอัตราการ critical สูงสุด จะได้รับ buff เพิ่มอัตราการ critical ด้วย เฮ้ย น่าสนใจว่ะ เหมาะกับสาย cri นะครับ แล้วตัวนี้เป็นความเสียหายอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ซึ่งโฮลี่ไม่สามารถลดความเสียหายต่อเนื่องได้นะ อาจจะมาเล่นงานโฮลี่ได้ แต่จากประสบการณ์ของผมนะ ผมรู้สึกว่าตัวที่ความเสียหายต่อเนื่องอ่ะ จะไม่ค่อยเหมาะกับ arena ว่ะ เพื่อนๆลองสังเกตเห็ดนะครับ ที่มีการติดพิษพวกเนี้ย ลง arena แม่งไม่ค่อยเก่ง เออ ต้องไปรอดูว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า ถ้า damage แบบโคตรแรงเนี่ย เออ ค่อยค่อยน่าใช้ แต่ถ้าแบบเบาบาง เบาเหมือนเห็ดก็ เออ เอาไปตัดไม้นะครับ หรือไม่ก็ไปตีมังกร รอลุ้น รอลุ้น ตัวต่อมาดีกว่าครับ เป็นการเพิ่มคุกกี้รสเยลลี่ทวิสลี่ระดับ epic ไม่รู้ว่าอ่านชื่อผิดป่ะนะครับ เรียกยากชิบหายเลย คุกกี้รสเยลลี่ทวิสลี่เป็นคุกกี้สายโจมตีระยะไกล ที่มี skill เลเซอร์ทวิสลี่รายละเอียด skill นะครับ ปืนกลของคุกกี้รสเจลลี่ทวิสลี่จะแข็งแกร่งขึ้นจนทรงพลัง และยิงเลเซอร์เพื่อสร้างความเสียหายไปยังด้านหน้า ในขณะที่ใช้ skill คุกกี้จะสร้างความเสียหายอัตราการ critical ได้มากขึ้น คล้ายๆกับอันนี้เลยวะเอ่อแบ็คเบอร์รี่นะครับ และศัตรูที่โดนเลเซอร์จะได้รับ debuff กระแสไฟฟ้าแรงสูง debuff กระแสไฟฟ้าแรงสูง จะมอบความเสียหายเป็นระยะ และเป็น debuff ที่ไม่สามารถซ้อนทับได้ รวมทั้งจะทำให้โล่พลังชีวิตเป็นโมฆะในระยะเวลาหนึ่ง นี่แหละสิ่งที่ผมต้องการนะครับ ตัวที่จะมาแก้ทางเพียววานิลา ไอตัวนี้เลย เฮ้ยโห โคตรน่าสนใจตัวเนี้ย ผมว่าโคตรเหมาะกับ arena นะ จากที่อ่านมานะครับ เป็นตัวที่เอามาตบเพียวโดยเฉพาะ เออ ใช้ได้ ในช่วงก่อนที่จะยิงเลเซอร์เพื่อโจมตีนะครับ จะยิ่งทนทานต่อเอฟเฟกต์รบกวนการใช้ skill ได้มากขึ้น ก็คือโดนขัด skill ได้ยากขึ้น อืม จากที่อ่านมาทั้งสองตัวนะ เออผมรู้สึกว่าหมาล่านี่ยังไม่รู้นะครับว่าจะเก่งไหม แต่ตัวที่ผมคิดว่าน่าจะขึ้น meta แน่นอนอ่ะ จะเป็นเยลลี่ทวิสลี่นะครับ ก็คือตัวเนี้ย ผมคิดว่าแม่งเก่งว่ะ เพราะ buff มันเป็นตัวที่ เออ ทะลุเกราะเพียวได้อะผมว่าสำคัญโคตรๆเลยนะ ยังไงก็น่าจะติดนะครับตัวนี้ ขอให้เปิดได้ทีเถอะ แล้วจากที่ได้ดูความสามารถของสองตัวนี้มา ผมรู้สึกว่า patch หน้าตัวที่จะโคตรเก่งขึ้นแบบโคตรเก่งเลยนะ จะเป็นตัวที่สามารถลบล้าง debuff ได้นะครับ อย่างพาเฟ่เนี่ย โคตรเก่งแน่นอน เพราะว่าสองตัวเนี้ยมันจะติด debuff ทั้งคู่เลย แล้วตัวที่ลด debuff ดีๆก็จะเป็นพาเฟ่กับสมุนไพรนะครับ ผมมองว่า patch หน้าอาจจะได้หยิบสองตัวนี้มาใช้มากขึ้น อืม นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อาจจะไม่เป็นตามนี้ก็ได้ อ่าแต่ก็เป็นแบบทัศนคติของผมนะครับ ใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ โอเค ไปดูคลิปที่เกมมันปล่อยมาดีกว่านะ ไป มากันที่คลิปอัปเดตของตัวเกมนะครับ โอ้ภาพสวยมาก สิ่งที่เกมนี้ทำได้ดีมากๆนะครับ เป็นไอ้พวกเนี้ย การทำคลิปวิดีโอนะครับ ผมชอบมาก ทำออกมาได้น่าสนใจตลอดเลย ผมก็ยังไม่ได้ดูคลิปนี้เลยนะครับ คือกะว่าจะมาดูพร้อมกับเพื่อนๆไปเลยอ่ะ จะได้แบบความตื่นเต้นมากขึ้น อ่ะลองดูดิว่าเป็นตัวไหน เจ้าพวกคุกกี้โลกนี้ ชื่อของฉันคือคุกกี้รสเยลลี่ทวิสลี่ เฮ้ยตัวมันเป็นแบบไหนวะ โอ้โห โคตรหล่อเท่ เฮ้ย หล่อเท่นี่เป็นผู้ชายผู้หญิงวะ <laughs> เออ ดูยากกว่าคุกกี้เกมนี้ อ่ะ skill เป็นทะลุทะลวงนะครับ เป็นผู้หญิงว่ะ เออ นะ แต่งตัวคล้ายๆผู้หญิง ไปว่ามันหล่อเท่เฉย <laughs> เออ อะไรกันครับเนี่ย อ่ะ อันนี้เป็นหมาล่า หมาล่านะครับ ลองดูว่า skill เป็นยังไง สายจู่โจมนะครับ นี่ ลองดู skill ลองดู skill บึ๊บ โอ้โห skill หมู่ คล้ายๆกับนางฟ้าทะเลเลยนะครับ ระเบิดขึ้นมาเหมือนกัน ดูไปดูมาน่าใช้กว่าที่คิดนะครับ โห นั่นไง ไอเยลลี่ทวิสลี่นี่เป็นผู้หญิงนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ ถือว่าใช้ได้ ก็จากที่ได้ดูคลิปมานะ สองตัวนี้เป็นตัวที่ทำ damage ได้เป็นวงกว้างนะครับ เป็น damage หมู่ทั้งคู่เลย แล้วตัวที่ผมสนใจเป็นพิเศษอ่ะจะเป็นตัวเยลลี่เว้ย เออ ตัวเนี้ยน่าจะเก่งนะ จากความคิดส่วนตัวนะครับ อ่ะ มาสรุปกันอีกครั้งละกันว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรมาใหม่บ้าง ก็จะมีโหมดใหม่เข้ามานะครับ เหมือนกับการลุย rank แต่ว่าจะใช้คุกกี้ทั้งหมด สิบห้า ตัว แล้วก็มีคุกกี้เข้ามาใหม่ สองตัวนะครับ ตามที่ได้พูดไปแล้วนะ ฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอให้เปิดได้ทุกคน ขอให้ไม่เกลือ สวัสดีครับ บ๊ายบาย